สวัสดีครับ ต่ออีกสักคลิปนะครับ คลิปนี้เป็น อี พี เก้าสิบห้า นะครับ เกี่ยวกับเรื่องตัวเลขสองตัวบนนะครับ คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไปเท่านั้นนะครับ ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีก็ควรได้รับความดูแลคำแนะนำจากผู้ใหญ่นะครับ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงเลขสองตัวบนแนวใหม่นะฮะ ซึ่งผมลองทำไปแล้วสองครั้งนะครับ ที่ผ่านมาสองครั้ง ก่อนที่จะทำสองครั้งก็ทำให้ดูต้อง ยี่สิบ งวดนะฮะ ก็แปลว่ามันผิดอยู่แค่สองงวดนะครับ มันก็จะมีผิดบ้างนะครับ ก็ในงวดที่แล้วนะฮะ ก็ได้เรียนให้ทราบแล้วมันออกหกหนึ่งนะฮะ มันอยู่ในชุดที่ผิดไม่เกินสองสูตรเนี่ยนะ ไอ้ชุดก่อนนี้งวดก่อนนี้ผิดผิดในชุดไม่เกินสี่สูตรนะครับ อันนี้เราจะใช้ผิดไม่เกินห้าสูตร มันก็มีหกสิบหางนะโดยเฉลี่ยแล้วหกสิบหางนะครับ อย่างงวดที่ผ่านมาเนี่ยหกสิบหกชุดนะครับ มันก็มากพอสมควรนะครับ ก็บางคนก็ใช้ไปเลือกเอานะฮะ ได้อยากให้เรียนที่ให้ทราบแล้วว่าเมื่อครู่นี้ว่าก็มีท่านสมาชิกท่านสองท่านนะครับ เอาชุดนี้ไปเล่นนะฮะ โดยเอาหาตัวมาคัดนะครับ แล้วก็ถูกทั้งสองงวด ก็ได้กรุณาสมัครสมาชิกเข้ามาอุดหนุนนะฮะ ก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับ สำหรับในงวดวันที่ สิบหก สิงหาคมนะครับ สิบหก สิงหาคม ในชุดนี้เดี๋ยวผมจะทำให้อีกชุดหนึ่งฮะ อีกแนวหนึ่งครับ มีสองแนวเลยนะครับ เอามาเทียบกัน เอามาชนกันนะฮะ อีกแนวก็ดีนะฮะ แนวนี้ก็ตามที่ท่านบอกนะฮะ ว่าโอเค มันอยู่ในไม่เกินผิดห้าสูตรนะฮะ แต่มันก็มากอยู่นะฮะ ในในงวดนี้ก็ได้หกสิบหกชุดอีกเหมือนกันนะฮะ งวดวันที่ สิบหก สิงหาคมก็ได้หกสิบหกชุดนะครับ แต่มันน่าจะอยู่ภายในชุดหนึ่งถึงสี่นะครับ ผิดไม่เกินสี่ชุดเนี่ยก็สี่สิบสี่หาง ก็ยังเยอะอยู่นะครับ ยังเยอะอยู่นะครับ นะครับ ก็มันก็น่าจะอยู่ในกรอบนี้นะฮะ อยู่ในหกสิบหกชุดนะฮะ ก็ที่จริงก็มันมากแต่ผมได้เรียนให้ทราบแล้วว่าผมถ้าจะหาปลาก็ต้องไปใช้เหวี่ยงแหเอานะฮะ ใช้มือจับหรือใช้เบ็ดตกนี่มันจะได้ยากนะครับ ตอนนี้อย่างว่านะฮะ ก็จะไปหาปลานอกจากไปเหวี่ยงแหแล้วในน้ำก็จะต้องมีปลา ก็คือแหล่งน้ำต้องมีปลา อันนี้ก็เปรียบเสมือนแหล่งน้ำนะฮะ ในบ่อนี้น่าจะมีปลานะครับ เพราะว่าได้ทำให้ท่านดูแล้วครับ ยี่สิบงวดนะฮะ แล้วก็ทำใช้จริงมาสองงวดแล้วก็ถูกนะฮะ คนนี้เป็นงวดที่สาม แต่ขอเรียนให้ทราบก่อนว่าไอ้ชุดนี้ถ้าออกเบิ้ลเนี่ยมันจะผิดทันทีนะ เพราะเลขเบิ้ลคือเลขที่ออกตัวเดียวนะครับ อย่างเช่น ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สาม สาม อะไรพวกเนี้ย นะฮะถึง เก้าเก้านะฮะมันเป็นเลขตัวเดียว เพราะนั้น มันก็จะผิดมากสูตรนะครับ ผิดมากสูตรนะครับ อันนี้ก็คือแนวใหม่นะฮะให้ท่านเลือกอันนี้บางคนชอบนะฮะมันเยอะหน่อย ก็ไม่เกี่ยงหลายคนก็ไม่เกี่ยง อันนี้อีกวิธีหนึ่งท่านจำได้ไหมฮะใน อี พี ที่ ใน อี พี เท่าไหร่เอ่ยนะ ใน อี พี ที่เก้าสิบสามมั้งนะ เก้าสิบสามผมได้แนะนำวิธีหาเลขห้าตัวมาสิบหน่วยหนึ่งตัวนะฮะ เดี๋ยวผมจะทวนให้ดูอีกนิดนะฮะ ก็ถือว่าโอเคใช่ไหมฮะ อันนี้เน้นที่สิบหน่วยนะฮะเลขห้าตัว มาสิบหน่วยหนึ่งตัวนะครับ โดยใช้เลขท้ายสองตัวของรางวัลที่หนึ่งนะฮะ เอามาบวกกันอย่างนี้สามเก้าห้าเอาเก้ากับห้ามาบวกกันนะฮะแล้วบวกด้วยคงที่หนึ่งนะฮะทุกครั้งเลยนะครับเรานับต่อไปห้าตัว มันก็จะมาสิบหน่วยอย่างน้อยหนึ่งตัวนะฮะ อย่างยกตัวอย่างเช่นนี้ ถ้าย้อนไปดู อี พี ที่ เก้าสิบสาม ดูก็ได้นะฮะเดี๋ยวผมจะสรุปเลยนะ เก้าบวกห้าได้สิบสี่บวกหนึ่งได้สิบห้า อ่า อันนี้อันนี้อันนี้นับผิด เก้าบวกห้าได้สิบสี่บวกหนึ่งได้สิบห้าตรงนี้ต้องเลขห้านะฮะผมไปนับเลขหกไปแล้ว สิบ สิบสี่เก้าบวกห้าได้สิบสี่เป็นสิบห้า พอนับต่อ นะ อันนี้ก็เป็นห้านะฮะ หก ขอแก้นะฮะ ผมนับผิดเนี่ย เจ็ด แปดเก้านะฮะ ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะครับ ก็ออกสามศูนย์เจ็ดนะฮะถูกเลขเจ็ดนะฮะขอโทษนะถูกเจ็ดถูกเจ็ด ผิดพลาดพลั้ง คือเอาสองตัวท้ายบวกกันนะฮะแล้วก็บวกด้วยหนึ่งแล้วก็นับต่อนะฮะ จะถูกตรงเลขเจ็ดนะครับมันออกสามศูนย์เจ็ดนะครับถูกหลักสิบหลักหน่วยนะฮะ เมื่อได้สามศูนย์เจ็ดก็เอาศูนย์บวกกับเจ็ดนะฮะได้บวกหนึ่งก็ได้แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับ เลขที่ออกคือออกหกศูนย์สามนะถูกเลขศูนย์นะครับมาสิบหน่วยนะครับ ก็ทำให้ดูย้อนไปดูใน อี พี ที่เก้าสิบสามได้นะฮะ อันนี้เมื่องวดที่แล้วเนี่ย ผมทำให้ดูมันได้เลขนี้นะฮะแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองใช่ไหม แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองมันออกสองหกหนึ่งใช่ไหม อ่ะสองหกหนึ่ง ก็ถูกเลขหนึ่ง นี่ผมก็มีแนวคิดว่าเมื่อมันถูกอย่างเงี้ยถูกบ่อยๆถูกอย่างน้อยหนึ่งตัวเนี่ยนะฮะ ถ้าเราจะมาทำสองตัวนะฮะเอาเลขห้าตัวเนี่ยมาทำสองตัวนะฮะ มันจะได้ทั้งหมดเนี่ยเอ่อทั้งหมด หกสิบสองชุดนะฮะหกสิบสองชุด ก็จะน้อยกว่าน้อยกว่าแบบนี้นะฮะ ได้หกสิบสองชุดก็ยังมากอยู่ดีนะฮะ วิธีก็คือต้องไปคัดเอานะครับต้องไปคัดเอาแล้วเอาระบบคู่คี่มาตัดนะฮะ อย่างงวดที่แล้วผมก็ให้เอา เอ่ออ๋อ อ๋อนั่นข้างล่างฮะโทษนะ ก็ อันนี้เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะฮะ โดยเอาเลขแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองเนี่ยมาทำนะ แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองอันนี้งวดงวดวันที่สิบหกสิงหามันได้เหมือนงวดที่แล้วนะฮะ อันนี้ผมจะเอาแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองมาทำเป็นสองตัวนะฮะสองตัวบนนะครับ ก็จะได้ทำออกมาเป็นสอง สองชุดนะฮะ มันเข้าโปรแกรมนะเข้าโปรแกรมต้องเข้าสองชุดนะ มันจะรวมกันแล้วได้สี่สิบสองกับยี่สิบก็ได้หกสิบสองตัวนะฮะ มันจะได้หกสิบสองตัวทุกครั้งเลยครับ หกสิบสองตัวทุกครั้งถ้าเลขห้าตัวนี้ถูกมาตัวหนึ่ง ก็แปลว่าถูกนะ อย่างงวดที่แล้วใช่ไหม งวดที่แล้วได้แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับมันมาเลขหนึ่งนะครับ มันออก หวยออกหกหนึ่งใช่ไหมเรามาดูที่มีไหมหกหนึ่ง ครับ ชุดแรกนี้ไม่มีนะ มาอยู่ในชุดนี้นะฮะอยู่ในชุดสองนะครับหกหนึ่งนี่นะครับ ใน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 ทั้งหมดหกสิบสองตัวนะฮะ อีกอีกนี่คืออีกวิธีหนึ่งนะฮะ นะฮะ ทีนี้ในงวดใหม่นะฮะมันได้เลขเหมือนกันใช่ไหม ได้เลขเหมือนกันก็คือแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองเมื่อ เลขเหมือนงวดที่แล้วเพราะนั้นเวลาทำออกมาก็ตัวเลขก็คือเหมือนงวดที่แล้วนะครับเพราะนั้นสองตัวบนงวดวันที่สิบหกสิงหาคมก็คือหกสิบสองตัวนี้นะฮะ สี่สิบสองบวกยี่สิบ หกสิบสองตัวนี้ อ่ามันมากใช่ไหม วิธีทำก็คือคุณก็เอาไปชนนะฮะท่านก็เอาไปชนกับอีกชุดหนึ่งนะฮะ ตัวไหนเลขชนเหมือนกันนะฮะ ก็ อย่างอย่างงวดที่แล้วมันได้เหมือนกันนะฮะ ก็เอามาชนกันใช่ไหม อย่างงวดที่แล้วก็มันก็มีชนมันมีชน หกหนึ่งนะมีชนหกหนึ่งนะ เพราะหกหนึ่งเนี่ยมีใช่ไหม งวดใหม่ก็เหมือนกันนะฮะงวดใหม่ งวดใหม่นี้ท่านก็เอาชุดนี้นะฮะชุดหกสิบสองตัวใหม่เนี่ยไปชนกับแนวใหม่ มันก็จะเหลือน้อยกว่าหกสิบสองน้อยกว่าหกสิบหกตัวแน่ๆน้อยกว่าหกสิบสองตัวแน่นอนนะ อันนี้ก็คือวิธีหนึ่งนะ อันนี้ก็คือเลขเลขสองตัวบนนะฮะซึ่ง ซึ่งวิธีนี้ โอกาสถูกสูงนะฮะ คือห้าตัวมาตัวถูกแน่นอนครับห้าตัวมาตัววิธีนี้ก็เหมือนกันถ้าเบิ้ลออกเบิ้ลผิดนะฮะ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าในปีหกสี่เนี่ยถ้าเราใช้วิธีนี้ทำนะ มันมีกี่งวดล่ะเนี่ย นะครับ หนึ่งงวดสองงวดสามงวดสี่งวดห้างวดหกงวดเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามงวดไปแล้วนะ สิบสามงวดนี่ผิดไปสองงวดคือที่ออกเบิ้ลนะฮะ ออกเบิ้ลกับงวดนี้นะฮะไม่ถูกนะฮะ เพราะว่าในห้าตัวไม่มีไม่ไม่ไม่มีเจ็ดกับเก้าเลยนะ ก็ถ้าเขาผิดไปสองงวดสองตัวบน ทีนี้งวดใหม่เนี่ยงวดวันที่สิบหกสิงหาคมนะครับ ถ้าเลขสองตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับ มีเลขแปดเลขเก้าเลขศูนย์เลขหนึ่งเลขสองมาตัวหนึ่งตัวใดแล้วก็ไม่ออกเบิ้ลนะฮะไม่ออกเบิ้ลนะครับ อยู่ในนี้แน่นอนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะเราไม่ได้ตัดอะไรเลยนะครับ เพียงแต่ว่าขอให้เลขห้าตัวนี้มาหนึ่งตัว แล้วก็อย่าเบิ้ล นะมันไม่เบิ้ลอยู่ในหกสิบสองตัวนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมก็จะใช้ เลขชุดนี้นะครับไปเล่นสองตัวบนนะครับ ไปเล่นสองตัวบน ไปเล่นในเว็บไซต์จ่ายเก้าสิบห้า เก้าสิบห้าบาทเนาะ เก้าสิบห้าบาทอันนี้มันหกสิบสองก็เหลือต้อง รวมสามสิบบาทนะ โอเคนะครับนี่คือสองตัวแนวใหม่สองชุดนะฮะ สองตัวแนวใหม่สองแนวนะฮะแนวสุดท้ายนี่แนวสุดท้าย นี่แนวที่เคยทำให้ดูแล้วยี่สิบผลนะฮะเอาเลขมาชนกันนะครับเอาตัวชนไปเล่น ถ้าคิดว่า ถ้าคิดว่าอันนี้อยู่ในไม่เกินในกรอบนี้นะครับ แล้วชุดนี้ถูกแน่นอนนะครับ ตัวชนทั้งสองสูตรนี้ก็ย่อมจะถูก โอเคนะครับ ก็ขอให้ทุกท่าน ท่านสมาชิกประสบโชคดีในงวดวันที่กลางเดือนสิงหาคมนี้นะครับ ยังไงช่วยกดไลค์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ คิดยังไงก็คอมเมนต์มาบ้างแต่ขออย่างเดียวอย่าด่ากันเนาะ อย่าด่ากันไม่ชอบใจก็อย่าไปเล่นนะครับมันมากไปก็ก็อย่าไปเล่นนะฮะถ้าเอาไปเล่นคิดว่า ถ้าคิดว่าเลขในนี้ถูกก็คือหมายความว่าผมไปหาบ่อปลาให้ในนี้มีปลาแน่นอนนะ ท่านก็ต้องไปเลือกเอานะเลือกเอาว่าจะใช้วิธีใดที่จะมาจับปลานี้นะครับให้มันน้อยๆ ให้ได้น้อยน้อยตัวนะครับน้อยตัว ก็หนึ่งใช้ตัวชนเนี่ยประการที่หนึ่งประการที่สองใช้แต้มนะครับ ใช้แต้มมาตัดหรือหาตัววิ่งมาตัดนะฮะ อย่างท่านผู้หญิงคนหนึ่งที่สมัครสมาชิกเข้ามาเมื่อวานนี้บอกว่า ได้เลขงวดที่แล้วได้เลขหนึ่งกับเลขเก้าเอาไปตัดในชุดนี้นะฮะ ก็ถูกหกหนึ่งมานะฮะ งวดที่แล้วนะ ก็ถูกหกหนึ่งนี่อยู่นี่นะ <laughs> ที่เลขบนนะครับอันนี้งวดใหม่งวดวันที่สิบหกสิงหาคมอันนี้นะครับ สิบหกสิงหาคมอันนี้ แล้วก็แนวใหม่ล่าสุดนะครับ อันนี้ครับ คิดว่าไอ้ตัวนี้นะครับถ้าหากว่าเลข ท่านก็ต้องลุ้นนะครับว่า สองตัวท้ายวันที่หนึ่งมันจะมีแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองสักตัวไหม ถ้ามีหนึ่งตัวอยู่นี่แน่นอนนะครับหกสิบสองชุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องไปลุ้นนะฮะ โอเคนะครับขอบคุณท่านสมาชิกที่กดติดตามนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วก็ อย่าติดโควิด ดูแลสุขภาพตัวเองนะครับสวัสดีครับ